ก็ออกมาตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนั้นเพื่อนเอ่อขี่จักรยานประจำตำแหน่งเรามาถึงที่หมายแล้วนะครับผม Rapala ผมก็พอมีของนะเพื่อนเนี่ย กระดี่ และทินนะฮะ สองตัวนะเพื่อน อ้าวโดนเพื่อนๆโดนจริงด้วย <laughs> มาเพื่อนๆเราก็จะไป โซโร่ฝั่งนู้นกันนะ อ้าวโดนเพื่อนๆโอ้ตัวเล็ก อ้าวโดนเพื่อนอุ้ย เดี๋ยวปลามันจะมองเห็นขึ้นนะ อ้าวโดนเพื่อนๆอ้าว เดี๋ยวปลามันจะมองเห็นขึ้นนะ อ้าวโดนเพื่อนๆเอ้ามากัดข้างหน้า นี่นะครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสวยๆเลยนะเพื่อน ไซส์เดียวกันหมดเลย ก็มาดูผลงานของเราวันนี้นะ นี่นะผม ไซส์บาลากักนะสองตัว เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกับผมแล้วช่อง The Bas Fishing On Tour ช่องนี้เป็นมีดีแค่ตกปลานะครับผม วันนี้เราก็ออกมา ตกปลาอีกแล้วนะผมตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนะฮะ ช่วงนี้ก็ ปลาแบสกินดุนะฮะช่วงนี้ แต่ไม่รู้จะหาตัวได้ไหมนั้นเพื่อนก็ออกมาตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนั้นเพื่อนเผื่อจะมีผลงานไปให้เพื่อนๆทางบ้านได้รับชมบ้างนะครับผม วันนี้ก็มากับน้องเอ็มนะฮะผู้บุกเบิกของเรานะฮะที่ลงไป เอาปลากระเบนนะ <laughs> รองเท้าคู่นี้นะครับผม ไปไปผจญภัยมานะฮะ วันนี้เขาก็ออกมาตกปลากับผมนะเดี๋ยวเสียนายจะตามมาทีหลังไม่รู้จะตามมาหรือเปล่านะครับผม <laughs> นะฮะจะมีแต้มมีตัวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วไปดูกันเลยครับ เอานะเพื่อนๆเราก็มาดูชุดอุปกรณ์ที่ ผม เอามาวันนี้นะเพื่อนๆ ชุดแรกนะฮะก็จะเป็น Shimano Zodias แปดขีดสิบหก นะฮะแล้วก็ Daiwa Alpha นะครับผม นี่นะฮะ Daiwa Alphas SV หนึ่งศูนย์ห้า SHL นะครับผมสายในรอกก็จะเป็น พี อี หนึ่งนะฮะแล้วก็ฟลูโรคาร์บอนยี่สิบปอนด์นะครับผม แล้วก็ชุดที่สองของเราก็จะเป็นนี่นะฮะ ชุด ultralight ของเรานะฮะแต่สายไม่ ultralight เลยนะ <laughs> สายก็ พี อี ศูนย์จุดแปด แล้วนะ ก็จะเป็น Abugarsia Salty Field นะครับผม หกฟุตหกนะครับผม weight หนึ่งจุดห้าขีดสี่แล้วก็ Daiwa Revros เบอร์ สองพัน เอส นะครับผมสายในรอกก็ พี อี ศูนย์จุดแปด สายฟลูโรคาร์บอนข้างหน้าผมใช้เล็กเลยวันนี้ผมใช้แค่หกปอนด์เองนะเพื่อนๆเอ้ยแปด แปดปอนด์ไม่ใช่หกปอนด์นะครับผม ก็จะมีแต้มมีตัวนี้ก็ไปดูกันเลยนะ อ่ะนะฮะมาดูเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น เหยื่อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผมใช้ก็จะเป็น Daiwa Silver Creek นะครับผม Minnow Dark Custom นะครับผม ห้าจุดสาม เอส นะครับผม สีส้มๆเลยเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเริ่มขุ่นนะเพื่อน มามาดูไม้แรกกันเลย โอ้โห ก็ไม่ไกลมากเพราะว่าตีเบา action ดีนะฮะแต่ว่าสายเล็กนะวันนี้สายหน้าเล็กต้องระวังนะครับผม ที่ใส่สายหน้ามาเล็กกว่าสาย main ก็เพราะว่า อยากให้ action มันออกนะฮะอยากให้ action มันออกดีๆนะเพื่อน ไม่ใช่อะไรหรอกไปตกไอ เหยื่อทุ่นมาไปตกเบ็ดทุ่นมาแล้วขี้เกียจเปลี่ยนนะ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนนะฮะก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เลยใส่มาอย่างนี้เลยก็อยากลองดูเหมือนกันว่า action มันจะออกดีกว่าหรือเปล่า โอ้แดด มันช่างร้อนแผดเผาซะเหลือเกิน เดี๋ยวปล่อยจมนั้นเพื่อนปลามันชอบฉวยตอนจมเนี่ย เต่าเยอะมาก เออวันนั้นมาตกไอ ไอเหยื่อทุ่นตรงเนี้ยได้เต่าตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อเลย ขาดคาปากไปเลยเพราะว่าเอาขึ้นไม่ได้ โอ้วันนี้ทำไมมันเงียบจังเลย ปล่อยเหยื่อจมนะ โอ้ดูยากเหลือเกิน ลายตานะเพื่อนๆลมพัด มาดูช่องนี้กันเพื่อนๆโอ้เจอแต่เต่า ลอยเต็มเลย ปล่อยจมนะครับ บลูกิวมาเป็นฝูงเลยเพื่อน แต่มันก็ไม่กัด ลองกอยเฉยดิมันจะกัดไหม ไม่กัด คอไวมากก็ไม่กัด ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะตรงนี้ปลาเงียบเกินแล้วก็สวะเยอะด้วยนะครับผม เราก็จะย้ายหมายเดี๋ยวไปกดน้ำก่อนแล้วค่อย ย้ายหมายนะฮะ หมายนี้คนเยอะด้วยไม่ใช่อะไร <laughs> คนตามลงมาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราจะย้ายหมายกันนะฮะ เอาละเพื่อนๆเออขี่จักรยานประจำตำแหน่งเรามาถึงที่หมายแล้วนะครับผม โอ้โหโคตรร้อน ร้อนมาก ตอนนี้ เกือบสี่สิบองศานะเพื่อน ออกมาโคตรร้อนเลย พยายามออกมาทำ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่าถ้าทริปเทปนี้ออกไปนะแสดงว่าผมไม่แห้วนะเพื่อน สามครึ่งแล้วเหรอ นี่นะ หมายของเรา หมายที่เรามาตกเมื่อ อี พี ก่อนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวขอประกอบชุดคันเบ็ดก่อนนะครับ เอาละเพื่อนหมายนี้ เราก็จะขออยู่ในร่มซะก่อนนะ <laughs> มันร้อนเหลือเกิน ร้อนจริงใช้เหยื่ออะไรดีวะ เราเป็นกระดี่นะเพื่อน เอาเป็นกระดี่ Rapala Rapala ผมก็พอมีของนะเพื่อนเนี่ยกระดี่ แลทินนะฮะ แลทิน Rapala นะครับ
ใส่ต้องแตกต่าง
อยากแตกต้องแหกปาก <laughs> นะฮะ แลทินแลทิน เนี่ยผมว่าอยู่มุมนี้มันน่าจะมีตัวนะเพื่อน อ้าว เดี๋ยวยังไม่ได้ลงน้ำนี่ไงเจอแล้วเจอตัวแล้วเนี่ยลอยอ่องลองลองเนี่ย <laughs> อ่องลองซะด้วย สองตัวนะเพื่อน อ้าวโดนเพื่อนๆโดนจริงด้วย <laughs> สองตัวนะเพื่อน อ้าวโดนเพื่อนๆโดนจริงด้วย อ้าวโดนเพื่อนๆโดนจริงด้วย <laughs> มันมีสองตัวเอ็ม
ไปแล้วมั้งตัวหนึ่ง
ตามกันอยู่นี่แหละ
นี่โอ้โหลงเบ็ดปุ๊บโดนเลย
นี่นะฮะ Rattlin เราทำงานนี่นี่นี่เอ็ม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 อยู่ข้างใต้นี่อยู่ข้างใต้โยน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  ไม่หนี เคาะมาเลย
นู่นนะเด็กนู่นนะใกล้
นั่นนั่นนั่นมันตามของเองมานี่เอ็มอยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ข้างใต้นี่ อ่ะเดี๋ยวเอาปลาขึ้นละ
ตัว
โอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ได้เอาถังเข้ามาใช่ไหม
ใช่
เอาถังมา
ของเจนายเจนายก็ตัวนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
นี่นะเพื่อนเดี๋ยว เราจะเข้าไป เห็นไหม เห็นตัวนะเพื่อนโยนใส่กินเลยนะเพื่อน Rattlin นะ ของ Rapala นะเพื่อนเหยื่อตัวนี้ผลิตเมื่อ เกือบสิบปีที่แล้วสิบปีเลยได้มั้งนะฮะ อันนี้เราเอาครีมมานะผม ไม่ได้แดกฉันหรอกฉันเอาครีมมาสองอันเลยครีมอ่ะ โอ้เพื่อน เต็มเหงือกนะฮะนี่นะฮะ นี่นะผม นี่นะ ไซส์โอเคเลยนะเพื่อน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ เอาละเพื่อน ได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะฮะเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วก็ โยนไปเลยแถมโดนหญ้าบาดด้วยโอ้โหโคตรคมเพื่อนๆหญ้าไอเนี่ย เนี่ย เห็นอย่างนี้นี่โอ้โห ผม
ปกติเราติดช่วงไหนหนึ่งสองสามสี่
ใส่ทีจืดเลย นี่ ตรงกลางสอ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 ง
สองหน้าสอง
สองสองหน้า นี่นะฮะ โอ้ยเลือด เต็มเลย เดี๋ยวขออนุญาตตกต่อนะเพื่อน มาเพื่อนๆเราจะมาตกต่อกันนะเดี๋ยวเราส่องก่อน แถวๆนี้มีตัวไหม ปล่อยจมนะฮะ และที่มันจะไม่ต้านน้ำนั้นเพื่อน มันเป็นกระดี่ที่เอาไว้ยกยกนะฮะ
Okay.
เนี่ย ยกอย่างนี้นะฮะ ตรงนั้นมีตอด้วยนะน่ะ <laughs> ตีไปเนี่ย ร้อนนะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันแต่ว่าขอช่วงเย็นๆหน่อย ให้แดดมันน้อยกว่านี้ก่อนร้อนชิบหายเพื่อนร้อนมาก ขอเคาะกระดี่แถวนี้ก่อน
Two thousand years later.
มาเพื่อนๆเราก็จะไป โซโร่ฝั่งนู้นกันนะเดี๋ยวขอเดินไป เดินข้างบนนะ <laughs> เดินข้างล่างเดินยาก งั้นเราจะตีไล่ไปแล้วกันเออเออ ช่วงนี้น้ำที่ขอบฝั่งมันก็ร้อนนะเพื่อนปลามันไม่ชอบนะ อ่าปลาไม่ชอบแต่สวะชอบเหลือเกินเนี่ย จะเดินไปนู่นกันนะฮะ เอาโดนน้องเพื่อนโอ้ตัวเล็ก เล็กนะตัวนี้เล็กเลย นี่นะ ขอปล่อยนะ เอ็ม เอาไหมเนี่ยตัวเล็ก ปล่อยเลยเนาะ โอเคนะจะได้มีตกนานๆนะตัวเล็กไปนะ ปวดตัวท้องเกี่ยวปากนะ <laughs> ปวดท้องเกี่ยวปากนะเพื่อน อ่าปล่อยแล้วนะตัวเล็กนะ เล็กไปนะเราได้ตัวใหญ่ไปแล้วนะ
Okay.
อ้าว ติดต่อ <laughs> ติดสวะ ติดหญ้า บนฝั่งนะ ใครบอกปลาเล็กไม่กัดเหยื่อใหญ่กัดนะฮะ ผมนี่เถียงใจขาดเลยนะ <laughs> โดนประจำ <laughs> เอาโดนเพื่อนอุ้ย เอาโดนเพื่อนอุ้ย อู้หลุด <laughs> อู้หลุด <laughs> ตัวเล็กนะ ไม่เป็นไรโอ้เบรกแข็ง ตัวเล็กนะ โธ่ กัดเป็นบ้าเป็นหลังเลยทีเดียว ปากท่อปากท่อ โอ้โห ติดอะไรมาไม่รู้ ตีใส่หญ้านะ ติดใบไม้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เหยื่อน้ำลึก ของเราเหมือนเดิมนะฮะเป็นเรียลิตแชท ดี อาร์ หกสอง หกสอง ดี อาร์ เหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนสีนะสีทองหลังเขียวนะผม
Okay.
เผื่อปลามันจะมองเห็นขึ้นนะ เอาโดนเพื่อนๆเอา เผื่อปลามันจะมองเห็นขึ้นนะ เอาโดนเพื่อนๆเอามากัดข้างหน้า เปลี่ยนสีโดนเลยนะ โอ้โห โอ้โหกัดตอนจะยกเดี๋ยวขอยกนะเอ้ยช่วยจะคืบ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  โอ้ยไซส์เดียวกันเพื่อน โดนนะโอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว อ๋อ เดี๋ยวเอาครีมก่อนนะ นี่นะฮะ โอ้โหติดเหนียวปักเหนียวเลยนะ นี่นะครับผมหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสวยๆเลยนะเพื่อน ไซส์เดียวกันหมดเลย เดี๋ยวขอปลดปลากันนะครับ เดี๋ยวปลาใหญ่ฝั่งนู้นนุ่น นี่นะฮะ ได้อีกหนึ่งตัวไซส์ทำกินนะผม ตัวที่สองกว่าจะมานะเพื่อนโอ้โหเปลี่ยนเหยื่อแบบเป็นว่าเล่นเลย
แปลกแน่ตัวนี้พอๆกับตัวแรกเลย
ใช่เท่ากัน เท่ากันเลย มาเพื่อนๆเรามาตกต่อกันนะฮะ แม่เมื่อกี้จะยกเหยื่อขึ้นอยู่แล้วนะปลามันตามมานะมองไม่เห็น กัดข้างหน้านะ ยังดีที่พอมีจังหวะวัดนะ
Okay.
หน่วงลั่นปะเนี่ยหน่วงก็ไม่ลั่นนะ เอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทริปนี้นะเพื่อนเดี๋ยวเรามา สรุปผลงานให้เพื่อนๆดูนะก็วันนี้ได้ปลามาสองตัวนั้นเพื่อน ปลากัดไป สี่ที่ ได้มาสามตัวปล่อยหนึ่งนะฮะผมอีกตัวหนึ่งหลุดนะฮะได้มาไซส์ใหญ่สองตัวนะผมสองตัวไซส์เล็กก็หลุดไปเดี๋ยวเอาช็อตกัดไว้ให้ดูนะผม ก็มาดูผลงานของเราวันนี้นะ
Okay.
นี่นะผม ไซส์บาลากักนะสองตัวพอดีทำกินนะใหญ่กว่านี้ก็ เฉาะเกล็ดยากแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็ชุดพระเอกของเราก็จะเป็น Daiwa Alpha แล้วก็ Shimano Zodias นะผมแปดขีดสิบหกนะฮะ อันนั้นก็
Okay.
ไม่ได้โดนปลานะฮะตัวนั้น โดนแค่ตัวนี้นะเพื่อน นี่นะปลาก็ได้แค่สองแต้มนะเพื่อน เอ็มได้ปลากี่ตัวเอ็ม ปลากัดสองตัวหลุดกระจาย นะฮะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อน ก็ได้ปลามาสองตัว ได้ทั้งหมด อ่าปลากัดทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมได้มาสองตัวหลุดหลุดหนึ่งปล่อยหนึ่งนะครับผมมันตัวเล็กนะฮะเอาแค่ตัวใหญ่ไปกินนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง The Bas Fishing on Tour ไปด้วยนะครับผม ช่องทางการติดตามก็มีทั้งเพจ Facebook นะฮะ TikTok Instagram นะครับผมแล้วก็ช่องทางหลักๆจะเป็น YouTube นะฮะลงคลิปเต็มฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Follow ไว้ด้วยนะครับผมติดตามได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะผมอ่ะให้ชมภาพหมายบรรยากาศสวยๆนะตอนเย็นนะผมน้ำเรียบๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผม ก็ต้องขอตัวเอาปลากลับไปทำกับข้าวกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โย